มาแล้วโชคเก้าชั้นไซส์ big big
ใส่
สีกัดแบบสวยๆชุดนี้ก็มาฟังราคากันมีจำนวนจำกัดนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับวันนี้โชคเก้าชั้นเศรษฐีวิลสันนะครับ มาเจอกับแม่ค้าก่อนสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ วันนี้
เจอกันเย็นวัน
วัน
อังคารนะครับ
อังคาร
วันนี้ภารกิจด่วนก็จะเป็น
โชค
โชคเก้าชั้นน้องโชคเก้าชั้นนะครับก็จะเข้ามา
มาด้วย
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับของมีจำนวนจำกัดนะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแนะนำตัวก่อนพี่
สวยเลย
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อ ร้านต้นไม้ปันดาว แต่เจ้าของชื่อดาว
ร้านต้นไม้ปันดาวอยู่ที่ไหนพี่
<laughs> อยู่ที่ บุรีรัมย์ตำบลสองชั้นอำเภอกระสัง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช่
รอบนี้ก็จะเป็น โชคเก้าชั้นนะครับ
โชคเก้าชั้นค่ะ
สองต้นลดเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใช่
ยังยืนยันสโลแกนอยู่ว่าลดเหมือนเดิมสองต้นลด หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็
ส่งฟรียังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ
ไม่มีค่ะเพราะ
ก่อนอื่นก็กดติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดต้นไม้ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเพราะบางต้นมันก็หมดเลยนะครับชอบตัวไหนก็โทรมาเลยนะครับ
ใช่
เป็นไปได้ก็ไม่ต้องจองเพื่อนๆมัดจำไว้จะดีกว่าจะได้ไม่พลาดสิทธิ์คนอื่นเขาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มา รอบนี้จะเป็นวิลสันแล้วก็โชคเก้าชั้นด่างแล้วก็มี
โชค ดาบพระอินทร์
ดาบพระอินทร์ดาบพระอินทร์อยู่ฝั่งโน้น
อยู่ห้ากระถาง ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเขียนเป็น number นะครับเป็น
ใช่
ราคานะครับ
เพราะวินสันเยอะอยู่
ราคาจะโชคเก้าชั้น จะราคาจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งก่อนเลย
ตัวนี้
เบอร์หนึ่งกระถางนี้นะครับ พี่ เธอไปนี่หน่อยข้างหลังเนี่ยนั่นแหละพี่ เบอร์หนึ่งนะครับวันนี้ก็มืดหน่อยเราเลิกงานมานะครับ
ใช่แล้วฝนตกด้วย
ก็บิน ฝนตกด้วยก็บินตรงเข้ามาเลยนะครับ
<laughs>
ขี่จักรยานมาเพื่อนๆ <laughs> อันนี้นะครับโชคกระชั้นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ส่งทั้งกระมังแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ค่ะ
อันนี้ เขาเรียกโชคกระชั้นอะไรพี่
ไม่รู้นะดำดำชมพู
อันเนี้ย
สวยมาก
ดำชมพูสวยงามมากไซส์ใหญ่มากครับเพื่อนๆ
ค่ะ
กี่บาทพี่เบอร์หนึ่ง
อันนี้สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ สวย
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
ชมพูทุกใบ
กระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นกระถางที่สอง
กระถางที่สอง
กระถางที่สองใบก็จะสูงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดกระถางที่สอง ด่างที่ใบนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ ด่างทุกใบนะครับเพื่อนๆชมพู
ชมพู คือชมพูนะคะ
รอบนี้ชมพูจะชัดมากนะครับชัดกว่าทุกรอบที่พี่เขาเอามานะครับ
ชมพูหมดเลย ใช่
กระถางที่สองกี่บาทพี่
อันนี้ก็สี่พันเจ็ดค่ะ
สี่พันเจ็ด ต้นนี้จะสูงกว่าต้นที่หนึ่ง
ใช่
เบอร์สองสี่พันเจ็ดร้อยส่งฟรีนะครับ ในกลุ่มนี้จะมีคนที่เอาไปแล้วหนึ่งกระถางนะครับเดี๋ยวเรา ให้ดูนะครับ จะมีอยู่หนึ่งกระถางที่เขาเอาไปแล้ว รอส่ง ต้นนี้นะครับให้ดูฟอร์มก่อน
ชมพูทั้งหมด
ชมพูทั้งหมด
รอบนี้ชมพูหมดเลย
รอบนี้จะเป็นกระสีแบบ
ชมพูม่วงเนาะ
ชมพูม่วง ต้นจะไม่มีการไปตัดมานะครับเพื่อนๆ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ จะเป็นรากแล้วก็ลำต้นขึ้นมา
ค่ะ
นี่นะครับจะไม่มีแบบตัดต่อมานะครับเพื่อนๆจะเป็นต้นเดียวมาเลย ไซส์ประมาณนี้กี่บาทที่
อันนี้ห้าพันค่ะ
ห้าพันบาทนะครับเบอร์สาม
ใช่ สวย แล้วก็
ชอบต้นไหนก็พิมพ์มาเบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามสวย ต่อไปก็จะเป็นกระถางที่สี่เบอร์สี่นะครับ
ค่ะ
เบอร์สี่ ให้ดูนะครับรายละเอียดใบ
สวย ไม่ได้เช็ด
นี่ไม่ได้เช็ดนี่
เอามาถึงก็ขายเลย
ต้นไม้เพิ่งมาถึงวันนี้นะครับเพื่อนๆมาถึงเมื่อตะกี้เองนะครับเราก็ช่วยกันจัดร้านแล้วก็มาถ่ายคลิป
ใช่ <laughs> ยกกันเองเลย
นี่มายกมาถึงเมื่อกี้ฝนตกก็เอามาในร่ม ในราคา นี่นะต้นไม้มาถึงเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด
ต้นจริงสวยมากเลยเนาะ
ต้นจริงสวยงามมากนี่นะครับจะเป็นต้นเดียวแล้วก็มีรากนะครับเพื่อนๆไซส์นี้อยู่ที่
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเบอร์สี่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
แล้วก็
อ่า
ต้นนี้ไหม
เบอร์ห้าเลยเบอร์ห้าจะเป็นต้นนี้นะครับจัด เป็นหมายเลขห้านะครับ ผมว่าไอ้ต้นเนี้ยมันน่าจะจุดเด่นกว่าเขาแล้ว ใช่ไหมพี่
ใช่
เบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้าประหยัดไฟด้วยครับเพื่อนๆพยายามเอาไปไว้ในบ้าน
<laughs> สวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ว่าไอ้นี่เผือกเลยใบนี้
ไม่เผือก
เผือกไหมพี่
ไม่
อ๋อนี่
ก็ด่างติดเขียวมาเนี่ย
ด่างติดเขียว
เห็นไหม ชมพูเลยแหละถ้า
อ๋อผมว่าเขาต้องเผือกพอใบแก่เดี๋ยวเขาก็จะเป็นแบบนี้แน่นอนเลย
ใช่เขาเป็นอย่างนั้น ใช่
เพราะว่าต้องเป็น
เขาเป็นแบบนั้น
นี่นะครับ จะเป็นต้นเดียวไม่มีการตัดมานะครับเพื่อนๆ
ใช่
ด่างทุกใบกระถางนี้ กี่บาทพี่
อันนี้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
ใช่
หนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ
ใช่
ส่งทั้งกระถางกระมังใหญ่เลยนะครับ
กระถางกระมังใหญ่เลย
สวยงามมากเบอร์ห้านะครับหนึ่งหมื่น
ไป ต่อต้นโน้น
มา
แต่ต้นนี้เขาเอาแล้วอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เขาเอาแล้วเดี๋ยวยกให้ดูก่อน
มันใหญ่มาก
ต้นนี้เขาเอาในราคากี่บาทพี่
หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่นถ้วนตัวนี้ส่งจังหวัดอะไรพี่
ใช่ สกลนคร กระถางเขาใหญ่มาก
ตัวนี้เหมือนใน
นี่ดูกระถางเลย
ทับทีมเลยดูกระถาง
กระถางยี่สิบนิ้วเลย
กระถางยี่สิบนิ้วเลย
อันนี้อะไรนะทับทิมเขานั่นเลย
ไอ้ตัวนี้เขาเอาไปแล้วรอส่งหนึ่งหมื่นมา
ใช่
ให้ดูชมเฉยๆนะครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นเบอร์หก
มาชม เบอร์หก
เบอร์หกไซส์นี้
สวยอ่ะ
เบอร์หก
ดูที่รากแบบโอ้โห
ต้นไม้นะครับเพิ่งมาเมื่อกี้ตัวนี้กระจุกมากเลย นี่นะครับ จะไม่มีการตัดมานะครับเพื่อนๆจะเป็นแบบลำต้นโอ้โห
นะเขา
เบอร์หกนะครับเพื่อนๆสี่ฝัก เบอร์หกสี่ฝักฟอร์มสวย ฟอร์มสวยนะครับพี่ มันเป็นการจัดเรียง ของใบของเขานะครับเบอร์หกนะครับกี่บาทพี่
อันนี้เก้าพัน
เก้าพันบาท
สวยมาก
เบอร์หกเก้าพัน
หนักด้วย
ต้นใหญ่ด้วยหนักด้วยส่งทางกระถางไอ้ สีฟ้าๆนั่นแหละครับ เบอร์หกเก้าพันบาทนะครับ
ไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วมั้ง
นี่ครับใครเขาใครได้ไปก็
อันนี้กระถางสิบห้าไปเปลี่ยนยี่สิบเหมือนต้นนี้เลย
ไปเปลี่ยน โอ้ยนี่เงามากเลย
นี่สวยมากอ่ะ พี่เห็นต้นจริงแล้วโอ้โหอึ้งเลย เนาะ เจ้าของเขาได้ไปแบบคุ้มมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับมาเบอร์เจ็ดไอ้ต้นที่เหลือก็ใช่ว่าจะไม่สวยนะครับเพื่อนๆสวยทุกกระถาง
สวยหมดสวย
เบอร์เจ็ด ให้ดูฟอร์มไกลๆก่อน เบอร์เจ็ดน่าจะต้นใหญ่กว่าเขาในกลุ่มนี้แล้วมั้งใช่ไหมพี่
ยัง
ยังมีข้างหลังใหญ่อีก
ใหญ่กว่านี้เอง
เบอร์เจ็ด อันนี้ใบอ่อน
ใบอ่อนเขาจะ
ใบอ่อน หักนิดนึง
หักนิดนึงค่ะ
เสียดายเนาะพี่นะ หักนิดนึงตรงแล้วใส่กาวพี่
ตรงใส่กาวเอานะ
<laughs> เขาใส่ฐานนะโศกกับฉัน นี่นะครับเพื่อนๆเบอร์เจ็ด
ใหญ่มาก อันนี้ขนาดเราไทยกลางแสงไฟนะเนี่ย
เบอร์เจ็ดกี่บาทพี่
อันนี้ก็ เก้าพัน
เก้าพันถ้วนเบอร์เจ็ดต้นใหญ่มาก
ค่ะ เอาไปเป็นสายแม่เลยนะคะ
เอาไปเป็นไซส์ตั้งแม่ เบอร์เจ็ดเก้าพันบาทนะครับนี่สวยงาม
หนักมากเลยนะคะ
หนักด้วย กะละมังใหญ่
มันเป็นกะละมังหมดเลยอ่ะ
อ่าต่อไปจะเป็นเบอร์แปดนะครับ
เบอร์แปด
เบอร์แปด หมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อนๆชุดนี้สีจะกัด เบอร์แปดตรงนั้นแหละพี่
ค่ะ อันนี้ยังไม่กัดชมพูเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ยังไม่กัดชมพูมากเท่าไหร่ นี่แต่จะสวย
สวย
เดี๋ยวก็กัดชมพู หลอดใหม่
ออกชมพูแล้ว
เบอร์แปด กี่บาทพี่
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย ฝนตกแรงมากครับเพื่อนๆเจ็ดพันห้าร้อย
ฝนตก
เจ็ดพันห้าร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
เบอร์เก้า
พวกเราสู้ชีวิตมากเลย
เบอร์เก้า เบอร์เก้ากี่บาทพี่
เจ็ดพันห้าเหมือนกัน
เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิวสันนางนะครับ
ค่ะ
วิวสันนางก็จะเขียนเบอร์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เบอร์หนึ่ง กี่บาทพี่
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ ชุดนี้มีเยอะนะครับเอามาเยอะวิวสันนางเบอร์หนึ่งห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี
ค่ะ
ซื้อสองกระถางลดหนึ่งร้อย
ค่ะ
เบอร์สอง ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ส่งฟรี เบอร์สอง เบอร์สาม สวยทุกกระถางแข็งแรงทุกกระถางครับเพื่อนๆห้าร้อยห้าสิบเบอร์สาม
ค่ะ
ต้นสูงประมาณสี่สิบกว่าเซน เบอร์สี่ เบอร์สี่ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี เบอร์ห้า เพื่อนเบอร์ห้า เบอร์ห้าชัดแจ๋วกว่าเขาเลยนะครับ
ค่ะ
เบอร์ห้าห้าร้อยห้าสิบ ราคาเดียวกันหมดนะพี่เนาะ
ค่ะ
เบอร์หก ห้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรี เบอร์เจ็ด ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีสวยทุกกระถางครับเพื่อนๆ เบอร์แปด ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี
โอ้ฝน
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เห็นไหม
ฝนตกหนักมากกี่บาทพี่
ตกหนัก ราคาเดียวกันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบเบอร์เก้านะครับ
ค่ะ
ต่อไป
ฝนตกหนักเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อน
เบอร์สิบ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ เบอร์
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดห้าร้อยห้าสิบนะครับ สูงกว่าเขาแหละเพื่อน สิบสอง โอ้โหตัวนี้สวย สวยทุกสิบสองครับเพื่อน สิบสอง ห้าร้อยห้าสิบสองกระถางลดหนึ่งร้อย สิบสามถือได้แจ๋วครับพี่ดำ สิบสามกี่บาทพี่
เท่ากันค่ะ
เอา รอบใหม่มาแล้วห้าร้อยห้าสิบได้มาราคาเท่ากัน
เพราะ ราคาเดียวกันแต่แต่อันนี้ตอนแรกว่าไม่เอามาแต่พี่เห็นว่าตัวเล็กดี
สวย
น่ารักดี
สี สิบสิบสี่ใช่ไหมพี่
ราคาห้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ห้าร้อยห้าสิบสิบสี่
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก
แม่ค้าสู้ชีวิต
สิบห้า สิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ
สิบหก
สิบหก สุดท้ายที่สิบหก ห้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรี ซื้อสองทางลดหนึ่งร้อย อันนี้ไปหมดแล้วพี่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นดาบพระอินทร์ ตบท้ายด้วยดาบพระอินทร์เบอร์หนึ่ง เท่าไหร่พี่
หกร้อยค่ะ
หกร้อยท้วนดาบพระอินทร์ ดาบพระอินทร์เบอร์สอง หกร้อยขายดีมาก
ขายดีมาก
ชุดนี้ได้มาไม่กี่กระถางนะครับ
ได้มาห้าค่ะ
ดาบพระอินทร์เบอร์สามเท่าไหร่พี่
หกร้อยเหมือนกันค่ะ
แต่กระถางใหญ่นะครับเพื่อนๆหกร้อย
ค่ะ
ดาบพระอินทร์เบอร์สี่เท่าไหร่พี่
หกร้อยเหมือนกันค่ะ
สูงกว่าอีกเอ้า <laughs> เลือกเอา
แม่ แม่ค้าได้ราคาไหนขายราคานั้น
ได้มาราคาเดียวกันหกร้อย
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเบอร์สี่ สูงมากพร้อมสวย เอาเบอร์ห้าสุดท้ายก็ สวยกว่าเขาอีก ไม่ใช่สวยครับเพื่อนๆสวยทุกกระถางแต่มันสูงกว่าเขา
เฮ้ยฝนเริ่มเบาแล้วเราเริ่ม
มาเริ่มเบาแล้ว
หมดแล้ว
คลิปนี้ก็ รวบรัดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม้ตัวอื่นที่ดูจากคลิปเก่าก็สั่งได้โน่นอยู่ตรงโน้นฝนตกครับเพื่อนๆ
ใช่ สั่งได้ค่ะ ฝนตกยังหนักเลย
ฝนตกหนักมาก
ช่วยแม่ค้าด้วยน้ำท่วมนะ
<laughs> นะครับเขียนเบอร์มานะครับเพื่อนๆว่าชอบต้นไหนเบอร์ไหนนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะทีเด็ดแล้วก็วิลสันก็มาเยอะจำนวนเยอะ
วันนี้จะทำได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้เขาบอกตอนเวลาใบใหม่มาจะเป็นประมาณนี้นะ แต่อย่างนี้แล้วก็จะออกอย่างนี้เสร็จแล้วเวลาเกาไปก็จะเป็นอย่างนี้
ไปตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจะเป็นอย่างนี้
ใช่เขาบอกอย่างนี้ เราก็บอกต่ออย่างนี้
สวยงามนะครับ
สวยนะ สวยมากเลยเห็นไหม
สวยจริงต้นนี้
สวย สวยทุกต้นเลยโชคอ่ะเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยก็สวยมากอ่ะอันนี้จะชมพูออกม่วงเนาะ
ชมพูออกม่วง
เห็นไหม เพราะว่าเพราะว่าถ่ายในความมืดไง
ถ่ายความมืด สวยงามนะครับตัวนี้เขาเอาไปแล้ว
ใช่
มาทิ้งท้ายเขาพี่ทิ้งท้ายคลิปนี้ก็
ก็ขอ
โชคประชันได้มาวันนี้ก็ถ่ายวันนี้
ใช่ค่ะ
เพิ่งลงรถมาเมื่อกี้นะครับฝนตก
ฝนตก
รีบเลยนะครับโชคประทัด
แต่ แต่ก็ต้องถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อของขายวันศุกร์ต่อ
เอาได้ครับ
<laughs>
โอเคคลิปนี้
จ้ะ
ติดตามพี่ดาวแล้วก็มือใหม่ลุยสวนนะครับ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวัน
ร้านเปิดทุกวันตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ดูเย็นวันสาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตุลาวันนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปโหลดคลิปกัน
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าพี่สวัสดีครับผม